ในสหัสวรรษที่ 41 มนุษยชาติต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบ ทั้งจาก Xenos เหล่าเอเลี่ยนหลากเผ่าพันธุ์ที่มีเจตจำนงในการดำรงอยู่ที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็เพื่อปกครองจักรวาล บ้างก็เพื่อทำลายล้างทุกสิ่ง บ้างก็เพื่อกลืนกินทุกอย่าง บ้างก็เพื่อขอให้มีชีวิตรอดไปแบบวันต่อวัน และอีกหนึ่งภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ Chaos กลุ่มก้อนพลังงานอันชั่วร้ายจากต่างมิติ ที่เข้ามาคุกคามมิติความเป็นจริงในหลากหลายรูปแบบ พวกมันมีเจตจำนงอันแรงกล้า ที่จะเปลี่ยนมิติความเป็นจริงแห่งนี้ ให้กลายเป็นขุมนรกอันไร้สิ้นสุด และนี่คือ ปฐมบทของเรื่องราว แห่งอนาคตอันแสนไกล อนาคต ที่มืดมนจนน่าสะพรึงกลัว อนาคต ที่มีแต่ สงคราม เอาละครับยินดีต้อนรับสู่รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล Warhammer 40k แบบผิวเผินในผิวเผินอีกที บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้อยากทำมานานมาก และตอนนี้มันก็มีโอกาสละ ก็มาลองดูกันว่าคลิปนี้จะ work ไหมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปูพื้นฐานของ Warhammer 40k สำหรับมือใหม่หรือใครก็ตามที่ต้องการศึกษาความเป็นมาของซีรีส์นี้ เอาเรามาดูกันว่า Warhammer 40k นั้นมันคืออะไรกันแน่ Warhammer 40k หรือ Warhammer 40000 แล้วแต่จะเรียกเลยครับ คือซีรีส์เกม Tabletop ประเภท Miniature War Game ที่มีธีมเกมเป็น Grimdark Gothic Fantasy Sci-Fi ถูกผลิตโดยบริษัท Game Workshop จากประเทศอังกฤษ ซึ่ง Miniature War Game ก็คือเกมจำลองสงคราม โดยมีโมเดลตัวละครจำนวนหนึ่งและสนามที่ใช้เล่น ซึ่งค่อนข้างจะจัดเต็ม สำหรับใน Warhammer 40k ผู้เล่นจะต้องบัญชาการกองทัพของตนเองในการทำเป้าหมายต่างๆในเกมนั้นๆ เช่นเรื่องการยึดพื้นที่บ้าง แย่งชิง relic บ้าง หรือซัดกันให้ตายไปข้าง อะไรก็ว่ากันไป ตัวเกมจะมีกฎการเล่นที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก ไม่ว่าค่าสถานะหรือ skill ของตัวโมเดลตัวละคร องค์ประกอบของสนามที่มีผลกับการกระทำของโมเดลนั้นๆ รวมไปถึง phase การเล่นที่จะทำให้โมเดลสามารถกระทำบางสิ่งบางอย่างได้ตามกฎการเล่นเกม ซึ่งสำหรับ 40k นะครับ กฎการเล่นทั้งหมดจะอยู่ในหนังสือกฎที่เรียกว่า Codex ไม่ก็ Core Rulebook นอกจากเรื่องกฎการเล่นที่ซับซ้อนแล้ว อีกจุดเด่นหนึ่งของเกมประเภท Miniature War Game ก็คือ การลงสีโมเดลตัวละครที่เรานำมาเล่นเอง โดยเฉพาะ Warhammer เลย ซึ่งไอการลงสีเนี่ยค่อนข้างจะอิสระนะ จะลงสีอะไรก็ได้ มันจะมีแบบแผนของมันให้อยู่ แต่ว่า จะมีตัวละครบางตัวที่ค่อนข้างจะจำกัดการลงสีเพื่อให้มันสอดคล้องกับกฎกติกาการเล่น แล้วก็เนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ gameplay ถ้าใครสนใจหรืออยากจะลงลึกก็ลองไปศึกษาตาม community ต่างๆได้เลยนะครับสำหรับ Warhammer ก็ไปที่นี่เลยกลุ่ม Facebook Warhammer Thailand ตรงนั้นมีกูรูเต็มไปหมดเลย ไปถามเขาได้ ปัจจุบันเกมซีรีส์นี้มีอายุยาวนานถึง 30 ปีแล้ว และด้วยความยิ่งใหญ่ของซีรีส์นี้ มันก็เลยถูกเอาไปทำเป็นเกมบนแพลตฟอร์มอื่นค่อนข้างเยอะ นอกจาก Miniature War Game เนาะ แล้วก็ยังมีพวกหนังสือการ์ตูนแอนิเมชันนิยาย ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของจักรวาล Warhammer 40k ซึ่งมีมากมายนับไม่ถ้วนเลย เรื่องราวของ Warhammer 40k เกิดขึ้นบนกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ในอนาคตอีก 40,000 ปีข้างหน้า อนาคตที่เต็มไปด้วยสงคราม ในยุคนั้น มนุษยชาติได้กระจายตัวไปสู่ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาล สู่ดวงดาวนับล้าน เพื่อขยายอาณาเขตของตัวเองออกมาจากเทอร่า หรือดาวโลกซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเขา นั่นทำให้พวกเขาได้ค้นพบความจริงที่ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ลำพัง ยังมีเผ่าพันธุ์ต่างดาวมากมายอาศัยอยู่ทั่วจักรวาล รวมไปถึงสิ่งที่อยู่เหนือเหตุเหนือผลอย่างปีศาจและเทพเจ้า สงครามได้ระอุไปทั่วจักรวาล ขั้วอำนาจทั้งสามต่างห้ำหั่นกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดระหว่าง Imperium Xenos และ Chaos Imperium หรือชื่อเต็มๆก็คือ The Imperium of Man จักรวรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ ถูกก่อตั้งขึ้นโดยบุรุษปริศนาผู้ทรงพลัง ผู้รวบรวมมนุษยชาติที่แตกแยกให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียว ที่ภายหลังได้รู้จักกันในนามของ The Emperor of Mankind องค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ อาณาเขตของ Imperium นั้นกว้างใหญ่มาก แน่นอนว่ากองกำลังรบก็ต้องยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่มีมาอยู่เสมอ กองกำลังรบของ Imperium จึงประกอบไปด้วย 4 กองกำลังหลักด้วยกันได้แก่ Astra Militarum หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Imperial Guard กองทหารกล้าแห่งจักรวรรดิ พวกเขาคือกำลังพลที่สำคัญที่สุดของมวลมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องดินแดนหรือทำสงครามเพื่อขยายอาณาเขต ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา แต่ด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาล และยุทโธปกรณ์สงครามที่ทรงพลังมากพอที่จะทำลายล้างทุกสิ่งที่เป็นภัยต่อ Imperium นั่นทำให้กองทหารกล้ากองนี้ เป็นที่หวาดหวั่นอย่างยิ่งกับศัตรูทั้งหลาย Adeptus Astartes หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Space Marine สุดยอดนักรบแห่ง Imperium พวกเขาคือผู้ถูกเลือกสรรโดยยีนของเหล่าไพรมาร์บุตรแห่งองค์จักรพรรดิให้กลายเป็นผู้อยู่เหนือมนุษย์ที่เกิดมาเพื่อสงครามที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะจินตนาการถึงมันได้ พวกเขาคือเทวทูตแห่งความตายที่จะนำความพินาศมาสู่ใครก็ตามที่บังอาจจะทำลาย Imperium และเจตจำนงขององค์จักรพรรดิให้สิ้นไป Adepta Sororitas หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Sister of Battle กองกำลังรบของศาสนจักร พวกเธอคืออิสตรีที่ต่อสู้เพื่อศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อองค์จักรพรรดิ โดยศรัทธาเด็ดเดี่ยวนี้ทำให้พวกเธอกลายเป็นนักรบที่มีประสิทธิภาพสูง ที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดก็ตาม ที่บังอาจทำให้องค์จักรพรรดิต้องแปดเปื้อน แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวแค่ไหนก็ตาม Inquisition องค์กรที่คอยดูแล Imperium อย่างลับๆ และคอยคานอำนาจระบบปกครองของ Imperium เพื่อให้เกิดความสมดุลที่สุด เจ้าหน้าที่ขององค์กรนี้มีอำนาจเด็ดขาดในการปราบปรามสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นภัยต่อ Imperium ทั้งภายในและภายนอก เพื่อบรรลุซึ่งเป้าหมาย พวกเขาไม่เลือกวิธีการ แม้มันจะโหดร้าย หรือสกปรกเพียงใดก็ตาม พวกเขาก็จะทำ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงมีกองกำลังรบที่เฉพาะทางค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดหน่วยรบที่รับคำสั่งทุกอย่าง โดยไม่ตั้งข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น หรือ Space Marine หน่วยพิเศษที่ถูกฝึกฝนมาเพื่อรับมือกับเอเลี่ยนและปีศาจโดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังมีกองกำลัง Sister of Battle ของศาสนจักรคอยสนับสนุนอยู่อีกด้วย และนอกจากนั้น Imperium ยังมีพันธมิตรที่มีความยิ่งใหญ่ในด้านเทคโนโลยีอย่าง Adeptus Mechanicus พวกเขาคือเหล่านักบวชจากดาวอังคารผู้มีศรัทธาแรงกล้าต่อเทพจักรกลออมิไซอา โดยพวกเขาจะมาดูแลในด้านวิทยาการเทคโนโลยีต่างๆให้ โดยแลกกับการมีสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีโบราณที่ถูกค้นพบ นอกจากเรื่องสนับสนุนแล้วกองกำลังของพวกเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า Imperium มากนัก มีหนำซ้ำยังเป็นกองกำลังที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทรงพลังพอที่จะทำลายล้างทุกอย่างที่บังอาจมาขวางทางการค้นคว้าความรู้ของพวกเขา โดยกองทัพอันเกรียงไกรของ Imperium ทำให้มนุษยชาติมีอาณานิคมมากมายกระจายตัวไปทั่วกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และด้วยความยิ่งใหญ่นี้ทำให้พวกเขาต้องรับมือกับภัยคุกคามมากมาย ซึ่งได้แก่ Xenos เป็นคำที่มนุษย์ใช้เรียกเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนต่างดาว Xenos คือภัยคุกคามของ Imperium ที่มีมาเนิ่นนานนับตั้งแต่มนุษยชาติได้ก้าวสู่ห้วงอวกาศเพื่อขยายอาณาเขต มนุษย์ต้องทำสงครามกับเหล่า Xenos มากมาย และ Xenos ที่เป็นภัยกับมนุษยชาติก็มีด้วยกันดังนี้ Aeldari หรือ Eldar เผ่าพันธุ์ที่มีพลังจิตอันทรงพลัง พวกเขาเคยปกครองจักรวาลนี้มาก่อนมนุษยชาติจะยิ่งใหญ่ แต่ทว่าโดยการกระทำอันบิดเบี้ยวของพวกเขาเองทำให้อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่นั้นต้องพินาศภายในชั่วพริบตา ปัจจุบันพวกเขากลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหลือน้อยเต็มที จนแทบจะสิ้นชาติเลยก็ว่าได้ และถูกแบ่งแยกย่อยออกเป็น 5 กลุ่มหลักๆ ได้แก่ Asuryani หรือ Craftworld Aeldari คือ Eldar ที่อาศัยอยู่บน Craftworld ยานอวกาศขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นพื้นที่อาศัยในอวกาศ Eldar กลุ่มนี้คือพวกที่ถูกเนรเทศออกมาจากนครหลวงเนื่องจากมีความคิดที่ขัดแย้งต่อลัทธิวิปลาสในตอนนั้น นั่นทำให้พวกเขารอดพ้นจากเหตุการณ์ Fall of the Aeldari โดยเหตุนี้เอง พวกเขาจึงเป็น Eldar กลุ่มเดียวที่ยังมีองค์ความรู้และวิถีดั้งเดิมของ Eldar อยู่เต็มเปี่ยม Drukhari หรือ Dark Eldar พวกเขาคือ Eldar ผู้มีความวิปลาสผู้ชื่นชอบในการทรมานและยังมากด้วยตัณหา พวกเขาคือเหล่าสาวกของลัทธิวิปลาสที่เหลือรอดจากการล่มสลายในเหตุการณ์ Fall of the Aeldari นั่นทำให้พวกเขากลายเป็น Eldar ที่มีวิถีชีวิตอันบิดเบี้ยว ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเขาคิดว่าการกระทำเช่นนี้จะทำให้เขารอดพ้นจากการถูกไล่ล่าโดยนางผู้หิวกระหาย ฮาเลควิน คณะละครผู้เฝ้ามองดูสรรพสิ่ง พวกเขาคือ Eldar ลึกลับสวมหน้ากากผู้บูชาเทพหัวเราะซิคอแรก พวกเขามีความเป็นกลางและไม่ได้อยู่ภายใต้ความขัดแย้งใดๆ ระหว่าง Asuryani กับ Drukhari พวกเขามีหน้าที่ส่งสารและเฝ้ามองจักรวาลอย่างมีนัยสำคัญ การลงมือของพวกเขาแต่ละครั้งนั้นเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจ นอกจากนั้นแล้ว พวกเขายังมีหน้าที่อันทรงเกียรติที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือการปกป้อง The Black Library ห้องสมุดทมิฬ มันคือสถานที่ที่รวบรวมความรู้ทั้งหมดของจักรวาลเอาไว้นั่นเอง Exodii พวกเขาคือ Eldar ที่ปลีกตัวออกมาจากนครหลวงก่อนจะเกิดเหตุการณ์ Fall of the Aeldari และได้ละทิ้งความเชื่อดั้งเดิมของ Aeldari ไป แล้วเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตไปอยู่กับธรรมชาติแทน อินนาริ พวกเขาคือ Eldar ผู้บูชาเทพแห่งความตาย อินีแอส เทพผู้เป็นความหวังในการช่วงชิงวิญญาณนับล้านของ Eldar ที่ถูกกลืนกินไปในเหตุการณ์ Fall of the Aeldari และกำจัดนางผู้หิวกระหาย ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหล่า Eldar ทั้งมวล พวกเขายินดีต้อนรับ Eldar ทุกกลุ่ม ขอเพียงมีอุดมการณ์และเป้าหมายเดียวกันเป็นพอ Ork เผ่าพันธุ์ที่เกิดมาเพื่อทำลายล้างทุกสิ่ง สงครามและการต่อสู้คือสิ่งที่พวกมันต้องการ มันคือเชื้อราแห่งจักรวาลที่ปรารถนาจะต่อสู้ไปเรื่อยๆ ตามเจตจำนงของก๊อกและม็อก เทพเจ้าในจินตนาการของพวกมัน ยามใดก็ตามที่พวกมันไร้คู่ต่อสู้ ยามนั้นพวกมันก็จะหันมาฆ่าฟันกันเอง และถ้ายิ่งพวกมันต่อสู้แล้วชนะไปเรื่อยๆ พวกมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้พวกมันนั้นคือภัยคุกคามที่เที่ยงตรงและน่าหวาดหวั่นที่สุดในจักรวาลแห่งนี้เลยก็ว่าได้ Necron พวกมันคือจักรกลโบราณเมื่อ 60 ล้านปีก่อน แต่เดิมนั้นพวกมันก็เคยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีเลือดเนื้อและจิตวิญญาณมาก่อน แต่ทว่าด้วยความแค้นที่ไม่อาจเอาชนะศัตรูที่ยิ่งใหญ่ได้ในเวลานั้น พวกมันจึงได้หลงเชื่อคำลวงของเหล่าเทพแห่งดวงดาว คาทาน ที่ให้เปลี่ยนร่างเนื้ออันอ่อนแอนั้นให้กลายเป็นเหล็กกล้า แต่ทว่าวิญญาณของพวกมันกลับถูกช่วงชิงไปตลอดกาล หลังสงครามครั้งยิ่งใหญ่ กายเหล็กกล้านั้นได้นำมาซึ่งชัยชนะ แต่ทว่ากลับไร้ซึ่งจิตวิญญาณ เมื่อสิ้นศัตรูหลักไปแล้วเหล่า Necron ได้ทำการหักหลังเหล่าคาทานโดยการสังหารพวกมันทิ้ง และเปลี่ยนเศษซากของพวกมันให้กลายเป็นทาสรับใช้ชั่วนิรันดร์ในโทษทัณฑ์ที่พวกมันได้เคยก่อเอาไว้ หลังจากนั้น ไซเลนคิง นายเหนือหัวของเหล่า Necron ทั้งหลาย ได้ทำการปิดระบบ Necron ทุกตนให้หลับไหลอยู่ใต้ดวงดาวนับล้านทั่วจักรวาล และได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อเวลาผ่านไป สงครามมากมายได้เกิดขึ้น และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของใครบางคน ทำให้กองทัพจักรกลอมตะบางส่วนได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ไทรานิส ภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัว ที่ตัวตนของพวกมันนั้นยังคงเป็นปริศนา พวกมันคืออสุรกายที่จะคอยกัดกินจักรวาลนี้ให้สูญสิ้น ว่ากันว่าพวกมันมาจากนอกกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ทุกดวงดาวที่มันผ่านจะไม่เหลือสิ่งใดเลย นอกจากความตาย ยามที่มันเผชิญหน้ากับศัตรูที่แกร่งกว่า พวกมันจะพัฒนาตัวเองให้เหนือกว่าศัตรูของพวกมัน และกัดกินศัตรูเหล่านั้นไม่ให้เหลือซาก นอกจากนั้นพวกมันยังมีการแทรกซึมระบบสังคมของเผ่าพันธุ์อื่นๆ โดยการฝังเชื้อในสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ให้กลายพันธุ์และสร้างลัทธิ Genestealer เขา เพื่อให้เกิดการก่อกบฏบนดาวต่างๆ สำหรับปูทางให้กองยานชีวภาพไฮฟลีตเข้ามากลืนกินดวงดาวนั้นๆอย่างง่ายดาย ก่อนที่สาวกลัทธิเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นอาหารซะเองในเวลาต่อมา Tau Empire จักรวรรดิต่างดาวที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อเทียบกับ Xenos เผ่าอื่นๆ แต่ทว่าพวกเขากลับมีวิทยาการที่ก้าวหน้าอย่างมาก จักรวรรดินี้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยเผ่า Tau โดยมีปรัชญาสูงสุดในการดำรงชีวิตนั่นก็คือ For the greater good เพื่อสิ่งที่ดีและยิ่งใหญ่กว่า จักรวรรดินี้ต้อนรับทุกเผ่าพันธุ์เป็นพันธมิตร ขอเพียงยอมเชื่อในแบบพวกเขา ปฏิบัติตามในแบบพวกเขา เท่านั้นก็เพียงพอ ในปัจจุบัน Xenos แต่ละฝ่ายต่างก็มีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันออกไปในการดำรงชีวิต ยิ่งทรงปัญญามากก็ยิ่งคาดเดาได้ยาก แต่ทว่ากลับมีภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่าและยากที่จะหยั่งถึงได้ พวกมันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของมิติความเป็นจริง พวกมันก็คือ Chaos ภัยคุกคามจากต่างมิติที่น่าสะพรึงกลัว พลังงานด้านลบอันชั่วร้ายของเทพเจ้าแห่งความมืด Chaos God ที่ปรารถนาจะกลืนกินมิติความเป็นจริง และเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลแห่งนี้ให้กลายเป็นขุมนรกแห่งวาร์ป พวกมันคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะพวกมันคือตัวตนของความเชื่อทั้งมวล ความเชื่อที่กลายเป็นความจริง ความจริงของสิ่งที่ไม่สมควรมีอยู่ แต่ทว่าการคุกคามของ Chaos นั้นเป็นอะไรที่มีความซับซ้อนอย่างยิ่ง ซึ่งมันจะต่างจากภัยคุกคามจาก Xenos อย่างมาก เพราะเทพ Chaos ไม่สามารถออกมาจากมิติวาร์ปได้ ซึ่งเป็นมิติที่เหมือนเงาสะท้อนของจักรวาล พวกมันจึงเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับมิติความเป็นจริง ฉะนั้นพวกมันจึงต้องครอบงำสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่อยู่ในมิติความเป็นจริง เพื่อให้เตรียมปูทางเพื่อการคุกคามที่แท้จริง และมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมากที่สุดในจักรวาลที่ง่ายต่อการครอบงำมากที่สุด นั่นทำให้ Chaos มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งซึ่งได้แก่ Cultist เหล่าสาวกผู้บูชาเทพแห่งความมืด ผู้เปี่ยมไปด้วยศรัทธาและปรารถนาจะเป็นที่โปรดปรานของเหล่าทวยเทพ เพื่อพรอันวิปริตที่ทำให้พวกเขานั้นกลายพันธุ์เป็นอสุรกายอันน่าสยดสยองที่เกินกว่าจะจินตนาการถึงได้ แต่ก็แลกมาด้วยการได้รับพลังอำนาจที่เหนือธรรมชาติที่ยากจะเข้าใจได้ Chaos Space Marine พวกเขาคือสุดยอดนักรบที่ทรยศต่อองค์จักรพรรดิและยอมเข้าสู่วิถีแห่ง Chaos บ้างก็เพื่อศรัทธาต่อเทพเจ้า บ้างก็เพื่อพลังอำนาจ บ้างก็อยากปลดปล่อยความวิปลาสของตนเองออกมา หรือบ้างก็เพราะเกลียดชังในอุดมการณ์ของ Imperium และองค์จักรพรรดิ ด้วยความแข็งแกร่งระดับ Space Marine บวกกับพลังอันบิดเบี้ยวของ Chaos มันทำให้พวกเขานั้นมีพลังมากพอที่จะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์จักรพรรดิจอมปลอมของพวกเขานั้นได้สร้างไว้ให้กับ Imperium และมวลมนุษยชาติ นอกจากนั้นมันยังเป็นการปูทางเพื่อแผนการอันยิ่งใหญ่ของเหล่าเทพเจ้า Chaos ไม่ว่าพวกเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม นอกจากนั้นแล้ว หากในมิติความเป็นจริง มีพลังงานจากมิติวาร์ปปกคลุมอยู่มากพอ กองทัพที่แท้จริงของเทพเจ้า Chaos ก็จะสามารถกรีธาทัพออกมาจากมิติวาร์ปสู่จักรวาลแห่งนี้ได้ พวกมันถูกเรียกขานว่า Demon ปีศาจผู้เป็นส่วนหนึ่งของเทพเจ้า ฝันร้ายที่แท้จริงที่ยากจะต่อกรในโลกแห่งความเป็นจริง และหากวันใด กำแพงที่กั้นระหว่างมิติวาร์ปและมิติความเป็นจริงได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ วันนั้นเทพเจ้า Chaos จะสามารถออกมาและเปลี่ยนจักรวาลแห่งนี้ให้กลายเป็นขุมนรกอย่างสมบูรณ์ นั่นคือเจตจำนงอันแรงกล้าของ Chaos สงครามที่ดูไม่มีวันจบสิ้นนี้ยังคงดำเนินต่อไป Imperium ต้องรับมือกับภัยคุกคามอย่างไม่จบไม่สิ้น นับตั้งแต่องค์จักรพรรดิทรงถูกพาไปประทับบน Golden Throne บัลลังก์ทองคำ คือเป็นแสงนำทางให้ Imperium ได้เดินทางในมิติวับได้อย่างปลอดภัย และการหายตัวไปของเหล่าไพรมาผู้เป็นดังบุตรขององค์จักรพรรดิทำให้ Imperium นับวันรอการล่มสลายอย่างช้าๆ ทั้งจากภายในและภายนอก จนกระทั่งในวันที่เคเดีย ดาวป้อมปราการที่เป็นดังสัญลักษณ์ของการยืนหยัดต่อสู้ระหว่าง Imperium กับ Chaos นั้นได้พินาศลงด้วยน้ำมือของ Abaddon the Despoiler จักรวาลได้ถูกฉีกออกเป็นสองฟากโดยรอยแยกมิติวาร์ปที่ใหญ่พอที่จะทำให้กองทัพปีศาจมหาศาลทะลักเข้ามาในมิติความเป็นจริง แต่ในความสิ้นหวังนั้น มหาบุรุษผู้อยู่ในห้วงนิทรามาเนิ่นนานก็ได้ตื่นขึ้นมากอบกู้ Imperium โลโวเตกาลิมา Primarch ของเหล่าอัลตรามารีน บัดนี้พระองค์ได้นำทัพ Imperium ตามทวงคืนสิ่งที่สมควรจะเป็นของ Imperium กลับมา และสานต่อเจตนารมณ์ขององค์จักรพรรดิในสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ ในขณะเดียวกันเหล่า Xenos อื่นๆ ก็พยายามทำบางอย่างอยู่ บางอย่างที่ทำให้พวกมันจะได้กลับมาครองจักรวาลได้อีกครั้งหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วกับการปูเรื่องราวของจักรวาล Warhammer 40k แบบผิวเผินในผิวเผินอีกที ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย สามารถติชมกันได้นะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าผมจะมีโอกาสได้กลับมาทำ Warhammer อีกเนาะ ถ้าอันนี้มัน work นะ